สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำแยม blackberry นะคะ ก่อนอื่นเราก็ไปเก็บ blackberry ตรงบริเวณที่เราเก็บนั่นแหละค่ะ เยอะมากๆเลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆได้มาเก็บด้วยจังเลย ไปชมวิธีการทำนะคะ ง่ายๆค่ะ ตอนนี้เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตรงนี้เราจะเราจะแช่แช่แข็งไว้จ้ะ ส่วนอันนี้เนี่ย ครึ่งกิโล เรา ชั่งออกมาครึ่งกิโลนะคะ ก็จะทำแยมกินกับขนมปัง อันนี้เป็นน้ำตาลสำหรับทำแยมค่ะ หรือที่นี่เรียกว่าซีน ซ็อกเกอร์ ก็คือทำกับผลไม้ได้ทุกชนิดเลยจ้ะ อัตราส่วนก็หนึ่งต่อหนึ่งค่ะ คือ เอ่อน้ำตาลชนิดนี้เนี่ย ประเทศนี้เนี่ย หรือว่าในโซนยุโรป หรือว่าหลายๆประเทศเขาก็นิยมจะทำน้ำตาลออกมา ซึ่งสามารถเอาไปปรุงทำแยมได้เลย โดยที่ไม่ต้องมาเอาส่วนหลายๆส่วนมาผสมอะค่ะ เขาก็จะทำสำเร็จรูปมาเลย ขอให้เรามีผลไม้ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ วิธีการทำเขาก็จะบอกค่ะ เขาจะบอกเลยว่า อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ย เราจะต้อง คลุกก็คือ ปรุงอะนะคะ ในทำในที่ความร้อนอะนะคะ สามถึงห้า นาที อันนี้ไม่ใช้น้ำเลยนะคะ ล้วนๆเพียวๆ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เราจะทำแค่พอกินนะคะ ก็ครึ่งกิโลจ้า แล้วก็น้ำตาลสำหรับทำครึ่งกิโลจ้า ชั่งเรียบร้อยแล้ว ก็ส่วนผสมมีเท่านี้ค่ะ โดยปกติแล้วผลไม้ที่เป็นชิ้นใหญ่หรือว่าเราต้องการให้ละเอียดเราก็นำไปปั่นก่อนก็ได้นะคะ แต่เราจะไม่ปั่นจ้า เราก็ใช้วิธีบดเอานะ เพราะว่าลูกนี้มันนิ่มอยู่แล้วค่ะ แล้วแต่ชอบค่ะ ปั่นก็ได้ค่ะ แล้วเราทำแบบนี้เราก็ใส่น้ำตาลผสมลงไปค่ะ นี่จ้าน้ำตาล เราก็ใส่ลงไปจ้า อันนี้เราเปิดไฟแล้วนะคะ น้ำตาลครึ่งกิโลนะคะ ผสมให้เข้ากันแล้วก็จะคลุกเรียกว่าต้มนะคะ สักประมาณเกือบเกือบสิบนาทีค่ะ ประมาณนี้จ้ะ แล้วก็ทิ้งให้เขาเย็นแล้วเราก็จะกรอกใส่ขวดที่สะอาดแล้วนะคะ ก็ดูสีสิ อืมนะ เดี๋ยวรอดูตอนเสร็จนะคะ นี่จ้า เดือดได้ที่แล้วเราก็ปิดไฟแล้วนะคะ เราจะตักให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ค่ะ น่ากินเลย เดี๋ยวรอเย็นอีกทีแล้วมาดูอีกทีนะคะ กินกับขนมปังค่ะ แยมจากธรรมชาติ เราก็จะกรอกลงขวดที่ทำความสะอาดไว้แล้วนะคะ ขวดโหลแก้วอะค่ะ ก็ตอนที่กำลังอุ่นๆค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเย็นแล้วมันจะตักลำบากนะคะ เราก็กรอกไว้แล้วก็วางให้เขาเย็นตัวลง แล้วก็ปิดฝาแช่ตู้เย็นค่ะ ก็จะเก็บไว้น่าจะประมาณ ไม่ควรจะเกินหนึ่งเดือนนะคะ ถ้าเราทำแบบไม่ได้ใส่สารกันบูดนะคะ สำหรับเราก็อาทิตย์สองอาทิตย์ก็หมดแล้วค่ะ นี่จ้า ทั้งหมดเลยค่ะ ครึ่งกิโลนะคะ ครึ่งกิโลเราก็จะได้ตามนี้เลย ชิมแล้วรสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะ อันนี้ลูกที่เหลือนะคะ เราจะแช่แข็งไว้ เดี๋ยวต้องไปเก็บอีกแล้วค่ะ เพราะว่าอร่อยจริงๆ ชิมแล้วอร่อยมากเลย เดี๋ยวเราจะตักให้เพื่อนๆดูนะคะ ใกล้ๆค่ะ นี่จ้า จ้า เดี๋ยวเราตักให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ แยม blackberry นะคะ ทำแบบไม่ต้องปั่นนะคะ เราได้เคี้ยวนิดๆด้วยค่ะ อร่อยอย่างนี้ไว้กินกับขนมปังค่ะ ใครมี blackberry ก็ลองทำดูนะคะมาจ้า เราจะกินให้เพื่อนๆดูนะคะ <laughs> นี่นะ นี่นะ <laughs> กินเลย กินเลย อืม อร่อยมากเลย มากินด้วยกันค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมให้กำลังใจกัน เราก็มีแรงทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณทุกไลค์เลยค่ะ ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตามแล้วพบกันในวิดีโอต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ Thanks for watching. Bye bye.